FunFund PODCAST เรื่องสนุกสนุกของการเงินและการลงทุน
แผ่นดินไทย แผ่นดินทองคำ Fun Fund Podcast เรื่องสนุกสนุกของทองคำ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ อี พี นี้หยกจะมาพูดเรื่องแผ่นดินไทย แผ่นดินทองคำ ฟังจากหัวข้อเรื่องแล้วอย่าเพิ่งหลับกันนะคะ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าแผ่นดินไทย แผ่นดินทองคำกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ โดยที่ประเทศไทยเคยเป็นที่รู้จักแล้วก็เรียกกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่าดินแดนสุวรรณภูมิ หมายถึงดินแดนที่เกลื่อนไปด้วยทองคำเกริ่นกันมาขนาดนี้แล้ว อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าทองคำค้นพบในไทยครั้งแรกตอนไหน แล้วก็ตอนนี้มีทองคำอยู่เท่าไหร่ มารับฟังกันได้เลยค่ะ อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าทองคำเป็นโลหะที่มีค่าแล้วก็หายาก แม้ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ ทองคำก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกค่ะ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เลยนะคะ พบว่าประเทศไทยค่ะ ผลิตทองคำได้ตั้งแต่เมื่อ สามร้อย กว่าปีผ่านมาแล้วค่ะประเทศไทยนะคะ มีแหล่งแร่ทองคำอยู่ที่ไหนบ้าง หากเราไปดูนะคะ จากข้อมูลค่ะ จะพบว่าประเทศไทยนะคะ มีแหล่งแร่ทองคำอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก แห่งเลยค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ทั้งหมด สามสิบเอ็ด จังหวัดค่ะ คาดว่ามีทองคำสำรองอยู่นะคะ คิดเป็นมูลค่าประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งแหล่งแร่ทองคำในประเทศไทยนะคะ เมื่อย้อนไป หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะคะ จะพบว่าแหล่งแร่ทองคำที่สำคัญที่สุดค่ะ จะอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะ จะทำการหาทองโดยวิธีการร่อนค่ะ พอหาไปด้วยวิธีแบบนี้ ผ่านไปหลายๆปีนะคะ ปริมาณทองตอนนี้ก็ลดลงมาค่ะ จากข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีนะคะ สำรวจพบว่าแร่ทองคำกระจายอยู่ในหลายๆพื้นที่ค่ะยกเว้นพื้นที่ในส่วนที่เป็นที่ราบสูงในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างค่ะ น่าเสียดายแทนจังหวัดในโซนเหล่านี้มากๆเลยนะคะ ในส่วนของบริเวณที่เราไปสำรวจนะคะ พบว่าพื้นที่ที่มีศักยภาพของแร่ทองคำค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน เก้า บริเวณค่ะ โดยที่เราใช้คำว่าจัดเป็นโซนบริเวณนะคะ เนื่องจากว่าบางจังหวัดค่ะ ก็มีพื้นที่ทับซ้อนของบริเวณที่พบทองคำค่ะจังหวัดที่ใกล้เคียงกัน โซนใกล้เคียงกัน เราก็จะจัดมาอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะคะ โดยจังหวัดที่หนึ่ง หรือว่าโซนที่หนึ่งนะคะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรแล้วก็เลยค่ะ โซนที่สองนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดสระแก้วแล้วก็ปราจีนค่ะ โซนที่สามจะอยู่บริเวณจังหวัดลำปางแล้วก็แพร่ โซนที่สี่อยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ โซนที่ห้าอยู่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีค่ะ โซนที่หกจะอยู่ที่จังหวัดประจวบแล้วก็ชุมพรค่ะ โซนที่เจ็ดจะอยู่ที่นราธิวาสแล้วก็ยะลาค่ะโซนที่เก้าจะอยู่ที่กาญจนบุรี ราชบุรี ส่วนโซนสุดท้าย โซนที่เก้าที่เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพทางแร่ทองคำนะคะ คือจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็นครสวรรค์ค่ะ โดยในช่วงปี สองพันแปด นะคะ รัฐบาลของประเทศไทยค่ะ ได้ประกาศให้มีนโยบายเป็นปีแห่งการลงทุนหรือ Thailand Investment Year นะคะ เป็นปีที่มีการส่งเสริมนโยบายการลงทุนทำเหมืองแร่ทองค่ะ ในประเทศไทยนะคะ ผลิตทองคำในรูปแบบของแท่งโลหะผสม เฉลี่ยนะคะอยู่ที่ สามจุดเก้าสาม ตันต่อปี หรือถ้าคิดเป็นมูลค่านะคะ อยู่ที่ ห้าพันยี่สิบเจ็ด ล้านบาทต่อปีค่ะโดยที่แท่งโลหะทองคำที่ผลิตได้จากการทำเหมืองทั้งหมดนะคะ จะถูกส่งออกไปขายต่างประเทศ เพื่อนำไปสกัดเป็นทองคำบริสุทธิ์ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ได้มีการนำเข้าทองคำบริสุทธิ์จากต่างประเทศค่ะ เฉลี่ย สองร้อยยี่สิบ ตันต่อปี หรือคิดเป็นมูลค่าเฉลี่ยก็ สองแสนหกหมื่นหกพันเก้าสิบสาม ล้านบาทต่อปีค่ะ โดยการนำเข้านะคะ เพื่อนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมอัญมณี เครื่องประดับ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะเพื่อจำหน่ายภายในประเทศ แล้วอีกส่วนนะคะ ก็ส่งออกไปขายในต่างประเทศค่ะ และนี่ก็เป็นห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมทองคำไทยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ที่พูดมาว่าประเทศไทยค่ะ ส่งออกทองคำที่ได้จากการทำเหมืองทั้งหมด ไปขายที่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการสกัดโลหะทองคำบริสุทธิ์ของไทยค่ะ ยังไม่ได้รับมาตรฐาน แอล บี เอ็ม เอ ซึ่งเจ้าตัว แอล บี เอ็ม เอ นะคะ ก็คือสมาคมตลาดทองคำแห่งลอนดอนค่ะ ซึ่งก็จะมีมาตรฐานของสมาคมกำหนดไว้นะคะ ในเรื่องของความบริสุทธิ์ของทองคำ น้ำหนักทองคำ ตราประทับของทองคำ แล้วก็รูปทรงของทองคำ ซึ่งจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของ แอล บี เอ็ม เอ เท่านั้นค่ะ และในตอนนี้นะคะ จากผลการสำรวจการถือครองทองคำสำรองในแต่ละภูมิภาคของโลกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ สภาทองคำจัดอันดับนะคะ ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ของอาเซียนนะคะ ที่มีทองคำมากที่สุดค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับพอดแคสต์ในหัวข้อเรื่องแผ่นดินไทย แผ่นดินทองคำ ข้อมูลบางส่วนนะคะ ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ไทยพอปิก้านะคะ ที่ให้ข้อมูลดีๆไว้ค่ะ หากเพื่อนๆนักลงทุนชื่นชอบคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ยกฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์กับเรา กับรายการ Fun Fund Podcast นะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
FunFund PODCAST เรื่องสนุกสนุกของการเงินและการลงทุน